เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะรู้จักกับผลไม้พื้นบ้านชนิดนี้ที่สามารถพบเห็นได้บ่อยตามบ้านเรา แต่ในปัจจุบันอาจจะหารับประทานได้ยากแล้วค่ะ แล้วผลไม้ที่ว่านั่นก็คือมะเฟืองค่ะ ผลไม้รสเปรี้ยวอมหวาน ไม่ว่าจะนำมารับประทาน ทานคู่กับแหนมเนือง เมี่ยง หรือรับประทานกับน้ำพริก และอีกสารพัดเมนู สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำสาระน่ารู้คู่สุขภาพนำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ คำเตือนก่อนการใช้ยาสมุนไพรหรือว่านมงคล ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หมอยาสมุนไพรก่อนทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเองมะเฟืองถือเป็นผลไม้พื้นบ้านที่มีประโยชน์แล้วก็มีสรรพคุณมากมาย แต่ในประโยชน์มากมายนั้น ในมะเฟืองก็มีโทษแล้วก็มีพิษ แล้วก็มีข้อห้ามรวมถึงข้อควรระวัง สำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคบางชนิดค่ะ และผู้ป่วยที่มีอาการเหล่านี้ซึ่งจะมีอะไรบ้าง เราไปรับชมกันเลยค่ะ 9 ความลับของมะเฟือง 1. มะเฟืองมีถิ่นกำเนิดในแถบประเทศศรีลังกา และบริเวณเกาะมะละกาค่ะ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางลักษณะทรงพุ่ม ผลมะเฟืองจะเป็นผลเหลี่ยม หรือเป็นแฉกคล้ายรูปดาว ห้าเหลี่ยม ปลายก้นแหลม ผลมีสีเขียว แล้วจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเขียวอมเหลืองค่ะ และจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเมื่อสุกเต็มที่ เนื้อผลด้านในจะฉ่ำไปด้วยน้ำ มีรสหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย บางสายพันธุ์จะมีรสเปรี้ยวมาก ข้อที่ 2 ในผลมะเฟืองนั้นนะคะ มีประโยชน์มากมายหลากหลายชนิด จากการศึกษาวิจัยต่างๆ พบว่ามะเฟืองมีคุณสมบัติในการต้านออกซิเดชันสูง มีสารกลุ่มโพลีฟีนอล ซึ่งมีฤทธิ์ต้านออกซิเดชันมาก รวมไปถึงประกอบไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุอยู่หลากหลายชนิด โดยเฉพาะมีวิตามินซีสูง ป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดออกตามไรฟัน ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงค่ะ ข้อที่ 3 ในผลมะเฟืองมีฤทธิ์ในการกล่อมประสาท ช่วยให้นอนหลับได้สบายยิ่งขึ้น มีคุณสมบัติในการช่วยผ่อนคลายความเครียด และบรรเทาอาการฟุ้งซ่านได้ ข้อที่ 4 มะเฟืองช่วยดับกระหายแก้ร้อนใน ช่วยลดอุณหภูมิในร่างกาย ถอนพิษไข้ เป็นยาขับเสมหะ ใช้กินแก้ไข้ ขับระดู และขับปัสสาวะ นอกจากนั้นยังช่วยป้องกันการเกิดโรคโลหิตจาง ข้อที่ 5 ในมะเฟืองมีพลังงานค่อนข้างต่ำ เหมาะกับการรับประทานเพื่อควบคุมน้ำหนัก และคุมน้ำตาลในเลือด หรือลดความอ้วนได้ค่ะ ข้อที่ 6 ในมะเฟืองมีกรดผลไม้มาก จึงนิยมใช้เป็นส่วนผสมของเครื่องสำอาง หรือนำมาใช้ชำระล้างผิวกาย รวมถึงป้องกันการเกิดสิว น้ำคั้นจากมะเฟืองช่วยขจัดรังแคบนหนังศีรษะได้ และยังช่วยลบรอยเปื้อนบนเสื้อผ้าและของใช้ต่างๆได้ด้วยค่ะ ข้อที่ 7 ใบสดของมะเฟืองนั้นช่วยรักษาอาการตุ่มคันตามลำตัว ช่วยแก้ผดผื่นคัน ช่วยรักษากลากเกลื้อน ช่วยลดอาการอักเสบ ช้ำบวม ข้อที่ 8 พิษของมะเฟือง ในมะเฟืองนั้นมีปริมาณกรดออกซาลิกในปริมาณสูงค่ะ โดยเฉพาะมะเฟืองเปรี้ยว การได้รับสารชนิดนี้เข้าไปในร่างกายในปริมาณที่มาก สามารถเพิ่มโอกาสเป็นนิ่วในทางเดินปัสสาวะได้ เนื่องจากสารนี้จะไปจับตัวกับแคลเซียม และตกเป็นผลึกนิ่วในไต เมื่อผลึกนิ่วจำนวนมากเกิดการตกตะกอนก็จะทำให้เกิดการอุดตันในเนื้อไตและท่อไต ทำให้ไตวายเฉียบพลันได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับภาวะการขาดน้ำในร่างกายของเราด้วยนะคะ และการเกิดภาวะไตวายนั้นไม่ได้เป็นกันทุกรายค่ะ แต่ก็มีรายงานว่ามีผู้ป่วยที่ดื่มน้ำมะเฟือง หลังจากทำงานหนักและสูญเสียเหงื่อในปริมาณมาก ก็จะยิ่งมีโอกาสเกิดโรคได้มากขึ้น โดยมีงานวิจัยเกี่ยวกับมะเฟืองได้อธิบายว่ามะเฟืองเปรี้ยวนั้นมีโอกาสก่อให้เกิดโรคดังกล่าวได้มากกว่ามะเฟืองที่มีชนิดหวาน เนื่องจากมีกรดออกซาลิกที่มากกว่านั่นเองค่ะ ดังนั้นควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ควรรับประทานมากเกินไป และติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะ ข้อที่ 9 ข้อควรระวังและข้อห้ามสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเหล่านี้ไม่ควรรับประทานมะเฟือง ผู้ที่ควรระวังคือผู้ป่วยโรคไต ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานมะเฟือง เพราะอาจได้รับอันตรายทำให้เกิดอาการข้างเคียง หรือทำให้เกิดอาการทรุดหนักเพิ่มมากขึ้นได้ หรืออาจจะป่วยรุนแรงถึงแก่ชีวิตได้ ต่อมาเป็นผู้ป่วยโรคไตที่ต้องฟอกไตแล้วไม่สามารถขับสารชนิดนี้ได้ อาจทำให้ส่งผลต่อสมองได้ ทำให้สะอึกซึมและชักได้ รวมถึงทำให้เกิดอาการทรุดหนัก ส่วนในผู้ป่วยไตระยะปานกลาง หากรับประทานมากจนเกินไป ก็อาจทำให้เกิดอาการได้เช่นเดียวกันสำหรับผู้ที่รับประทานยาลดไขมัน ยาคลายเครียด ไม่ควรรับประทานมะเฟืองนะคะ เนื่องจากมะเฟืองจะมีฤทธิ์ไปต่อต้านการทำงานของตัวยาได้ค่ะ ส่วนผู้ที่มีโรคประจำตัว หรือกำลังใช้ยารักษาโรคอื่นอยู่ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนบริโภคมะเฟือง หรือผลิตภัณฑ์ใดๆจากมะเฟืองนะคะ ผู้ที่มีสุขภาพดีก็ควรบริโภคแต่พอดี และไม่ควรรับประทานมากจนเกินไป รวมถึงไม่ควรบริโภคติดต่อกันเป็นระยะเวลานานจนเกินไป เพราะจะส่งผลต่อสุขภาพได้ค่ะ ขอขอบคุณที่มาจาก medthai.com และ disthai.com เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI ได้นำมามอบให้ทุกท่านเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ